ชื่อโรลีนค่ะ
โอ้โหได้ข่าวพี่เสียใจเรื่องผู้ชายมาใช่ไหมครับ
เออได้ได้ข่าวได้ได้ไงวะ
ไม่ผมดูดวงครับแม่ผมเป็นหมอดู
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
กูเพิ่งได้ยินเมื่อกี้
รออย่างนี้นะ
<laughs> ผู้ชายดีๆก็มีอีกเยอะครับพี่เชื่อผม
ครับครับผม
ใช่ผมจะแนะนำคนหนึ่งแสกกลางชุดฮูดสีดำดำ
ใครคะ อืมอืม
คอเต่าสีขาวกางเกงขาว
อ๋อ
ใช่ครับนิสัยดี
อื
ไม่เชื่อลองจีบดู <laughs> น่ารักด้วยคนเนี้ยบอกเลย
ม อ๋อ อืมเขาชื่ออะไรนะ
ครับชื่อบอกชื่อไม่ได้ครับ
เฮ้ย
ได้พี่เราพี่
ไป
ขนาด
ลองดูจีบดู
ขนาดแค่ชื่อมันก็ยังเป็นความลับเราก็คงไม่ต้องรู้จักกันแล้วมั้ง
ไม่ความลับ
สาว พี่สาวฮะอ่ะผมถามพี่สาวดีกว่าเนาะว่าเอาไงดีการแน่นช่วยคุณได้เสมอนะครับมีอะไรแจ้งมาได้นะ
ครับผม ครับขับผ่านๆกันก็ได้อยากจะมีเรื่องเขาอยากโดนเจ๊งกับบัตรประชาชน
อ่าเต็มเลย
<laughs>
ลงรถมาก่อนลงรถมาก่อนระวังนะระวังตามผมมานะตามผมมาเดินนำผมไปเดินนำผมไปมีใครทำคุณผมเข้าแทนเอง
มันมันไม่เชิงว่าไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมพี่
มานี่มานี่
ไม่ไม่เชิงไม่มีสิทธิ์ถามชื่อ
มันมีสิทธิ์ถ้าถ้าให้เขาดูใช่
พี่สาว
ใช่แต่เขาแต่ก็มีสิทธิ์ของเขาที่จะให้หรือไม่ให้
ว่าว่า ใช่ใช่อันนี้น้อง
เออ
มานี่ก่อนครับมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เข้าใจ
เฮ้ย
งั้นพี่ชายอยากได้ค่าเสียหายชดเชยอะไรไหม
ถามคนรู้นะเขาโดนกระทำนะ
หืม
ผมอะครับพี่
ใช่ครับอยากได้อยากได้ค่าชดเชยอะไรไหมครับ
อย่าเลยครับแค่พี่แบบ
พี่พี่ฟังน้องก่อนนะ
ถ้าพี่พูดคำว่าขอโทษก็พอครับ
คือ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอวาขอโทษแทนน้องแล้วก็พี่สาวด้วยนะ
พี่เอวาพี่เอวา
ว่าไงครับว่าว่า
ฝั่งเนี้ยเขาไม่ฝั่ง
แต่ผมขอโดนปอบทีหนึ่งได้ไหมครับพี่
เข้าใจนะพี่ <laughs> เข้าใจ
ไม่ได้ครับถ้าพี่ขอคนอื่นมันเหมือนพี่นอกใจ
อืม เดี๋ยว
เดี๋ยว
แฟน
ไม่ไม่
มึงจะโดนตีเอานะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไม่
ไม่ปอบเฉยๆ
ใช่ใช่ไม่ได้
ไม่ไม่
อ่ะ
ไม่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 
ไม่เพราะผมเป็นเด็กอะครับพี่ผม
ไม่ได้ครับไม่ได้
มามามา
โอ้
เป็นเด็กอะ
มาก่อนผมมามาก่อนผมมามามาโอเอ
อันนี้ไงไปกอดกอดกับเจคอบก็ได้ครับ
ยี่ขัดใจนะมึงอะโอเคครับ
พี่ไม่สะดวกกอดจริงๆเอาเป็นว่าพี่ขอโทษแทนไว้ก่อนแล้วก็น้องได้แทนด้วยนะ
ไม่พี่ผมเข้าใจนะพี่ <laughs> ผมเข้าใจนะ
แล้วก็ถ้าอยากได้ค่าเสียหายอะไรบอกได้นะ
ครับ
พี่ว่าว่าฝั่งฝั่งพี่อ่ะไม่มีอะไรแต่ฝั่งตรงนั้นอ่ะคือเขาเมื่อกี้คือวิ่งมาแล้วอ่ะจะใส่แล้วอ่ะผมถ้าผมไม่ลงไปห้ามก็คือโดนแล้วนะ
อ่าพี่เข้าใจ เข้าใจเข้าใจพี่เลยก็ได้นั่งฟังพี่ก็นั่งฟังเงียบๆแล้วก็รอข้อสรุปจากการเดียนนี่
โจ โจ
พี่สาวพี่สาวมานี่เป็นผมมีอะไรพูดด้วย
แหละ
ไปทำงานแล้วนะสาว
เศร้า
ทำงานเลย
ไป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 
ชื่ออะไรอะคุณอะไรอะบันเหรอ
เออว่าแต่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ว่าไง
ผมไม่ผมไม่สามารถบอกได้ครับตำรวจอย่าบอกครับมันเป็น
ไม่อ่าพวกผมไม่ใช่ตำรวจครับเป็น guardian ครับ
อ๋อไม่ไม่อย่าอย่าเรียกตำรวจ
เออนั่นแหละนั่นแหละการเดียน
guardian guardian
ครับเขาคือ
ใช่
นะครับ
การเดียน
พวกผมคือกันโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อ่าข้อมือผมในการสแกน
ก็
ไอ ดี คุณเพื่อทดสอบนะแต่ว่าผมจะไม่
เดี๋ยวตามผมมานะ
โอเคนะไอวา
พูดนะว่าคุณชื่ออะไร
โอเคครับ
จบนะ
โอเคผมทราบชื่อคุณละ
ครับ
โอเคครับถ้ามีอะไรแจ้งการเดียนได้มีโทรศัพท์หรือยังเอ่ย
อ่ะ อ่ะคุณอ่าคุณเสื้อดำเดี๋ยว
ยังครับ
ยังไม่มีใช่ไหมตอนเลขกระเป๋าอะไรครับ
ตามผมมานะเดี๋ยวพาไปซื้อเนาะ
ไอวินวินพาไปพาไปเจคอบอยู่ข้างหลังมีอะไรจะคุยไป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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคันผมก็ได้
ทำไงวะ
เดี๋ยวน้องพาไปก็ได้พี่
ไม่เจคอบเจคอบไปกับไอ้เสาอะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาเขาไปเอง
สองสี่ห้าครับสองสี่ห้าครับเออสองสี่ห้าครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาผม
แต่ผมไม่เคย
มาอ่ะ
นี่ครับขอ
โทร
เดี๋ยวผมให้
ขอคาเดียนหนึ่งคนมากับผมนะครับ
ผมให้เงินคุณไปอ่ะได้ค่ะมา ไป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 
มานี่นะครับคันแรกเลยคันแรก
โอเค
ครับไม่ไรฮะ
มีอะไรเปล่า <laughs>
อะไรนะ
เอ้ยครับอย่าอย่าอย่าเอ้า
อะไร
อ๋อเปล่าครับเปล่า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 
อ่าเบล
อะไรอ่ะ
รองเท้ามันเปื้อนอ่ะรองเท้ามันเปื้อนโทษที
แบบ ทำร้ายผมทำไมอ่ะเกือบแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โทษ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 พี่หมออย่า เดี๋ยวยางแตก
พี่หมออย่าบอกชื่อผมนะพี่
แล้วถึงกับชนเวลเลยเหรอ
เขาเป็นตั้งใจหรือเปล่า
เฮ้ยจะหลบพี่หมอพี่หมอจะยิง taser ใส่
อ่ะก็เหมือนกับ อ่าไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ได้เหรอ
ขอขอโทษขอโทษแทนด้วยขอโทษแทนด้วยเวลเวล่เวลขอโทษแทนด้วยเมื่อกี้ไม่คงไม่ตั้งใจหรอกเวลนะขอโทษทีขอโทษที
ไม โทษทีโทษทีเออ จะจะหลบพี่หมอจะหลบพี่หมอ
ขอโทษทีนะเวลนะ
เมื่อกี้เวลขอโทษเลย โอเค
ก็นั่นไงวินก็ขอโทษเบลไง
คนใหม่ไปนะ
นี่เสร็จยัง
เนี่ยหาคนใหม่ไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ได้ใครก็ได้แต่ว่าพี่โยกิก็ลืมๆเขาไปเถอะ
วินเป็นไรอ่ะ
โอเคปะ เออไม่เป็นไร
พี่สาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรียนน่ารักเราเรียนหาใหม่ได้อยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ
อย่าไปแคร์ครับแคร์คนที่เขาแคร์เราดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าเรียนขึ้นรถไปทำงานเนาะ
เธอที่หลังเธอออกวอเธอบอก
โอเคครับ
ฮะ
ก่อนว่าทำอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูจำมึงได้
โอเคครับ ไป
ตีนะตีนะดื้อหลายรอบแล้วนะ
เอา
กูจำมึงได้
คือข้างหน้าจะขึ้นข้างหน้
กูจำมึงได้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนตรงร้านค้านะ
า ไม่เอา
โอเคโอเค บันบันเดี๋ยวบัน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 สลับที่
เอ้ยเอ้ยไม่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 ต้องชื่อผมพูดผมก็ได้ครับ
โอเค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 
เรียกการเดียนก็ได้ครับ
แล้วให้ผมเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเจอคนอื่นเยอะๆเรียกว่าอะไร
เรียกว่าจตุคามครับพี่
โอเคเรียกจตุคามเนาะ เราลงมาจากโซโลข้างบนนานยัง
โอ้เพิ่งมาเองเพิ่งมาเพิ่งก็เจอเลยอ่ะพี่
โดดลงมานานยัง เออเราอายุเท่าไหร่แล้ว
อะไรนะครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วเห็นว่าเราบอกว่าเราเด็ก
เออประมาณประมาณสามสองครับพี่
โอ้โห
หยอกหยอกหยอกเลยครับ
เด็กจังเลย ล่าสุดเด็กสามสองนะ
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ยพี่
วินเซนต์ครับวินเซนต์
ผู้หญิงอีกคนนะพี่ผู้ชายค่อยค่อยรู้ก็ได้ครับขอรู้ผู้หญิงก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ชื่อโรลีนค่ะ
โอ้โหได้ข่าวพี่เสียใจเรื่องผู้ชายมาใช่ไหมครับ
เออได้ได้ข่าวได้ได้ไงวะ
ไม่ผมดูดวงครับแม่ผมเป็นหมอดู
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
กูเพิ่งได้ยินเมื่อกี้
เราอย่างนี้นะ
<laughs> ผู้ชายดีๆก็มีอีกเยอะครับพี่เชื่อผม
ครับครับผม
ใช่ผมจะแนะนำคนหนึ่งแสกกลาง
ใครคะ
ชุดฮู้ดสีดำดำ
อืมอืม
คอเต่าสีขาวกางเกงขาว
อ๋อ
ใช่ครับนิสัยดี
อื
ไม่เชื่อลองจีบดู <laughs>
ม อ๋อ
น่ารักด้วยคนเนี้ยบอกเลย
อืมเขาชื่ออะไรนะ
ขอบชื่อบอกชื่อไม่ได้ครับ
อืม
ได้พี่เราพี่เรา
ไป
ขนาด
รู้จิตดู
ขนาดแค่ชื่อมันก็ยังเป็นความลับเราก็คงไม่ต้องรู้จักกันแล้วมั้ง
ไม่ความลับสำหรับคนอื่นหรือเปล่าพี่แต่พี่ไม่น่าจะมี
อืม เอาก็ถ้าเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลเราก็ต้องบอกชื่อกันได้ถูกปะ
ก็พี่คุยกับพวกนู้นน่ะเขามีเรื่องกับผมอ่ะไม่เอา
<laughs> เราคุยกับทุกคนเราเป็นเดียนเราเป็นกลาง
เราเป็นอะไรนะครับพี่
เป็นการเดียนค่ะเราเป็นคนกลางใช่แล้วค่ะ
การเดียนอ๋อ แล้วถ้าประชาชนปกติเขาต้องเรียกว่าอะไรครับพี่อันนี้ผมขอสอบถามหน่อย
ก็เป็นประชาชนปกติแล้วค่ะโอ้โหเคส
อ๋อเรียกว่าประชาชนใช่ไหมครับ
พี่ โหกี่คนน่ะ
มานี่มาจตุคาม
ครับพี่
ไปซื้อของกัน
พี่ครับพี่
ครับ
วันนี้ผม ผมผมโดนทำร้ายมาผมขอขอผมขอกำลังใจหน่อยได้อัปปู
ครับ
<laughs>
เออ เออสู้ๆค่ะเดี๋ยวเรื่องไม่ดีก็ผ่านไปเข้าไป
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ซื้อของก่อนได้นะฮะ <laughs> เออ
นั่งนิดนึงครับเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีต่อผมนะครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
ได้อาเป่าอืม
เออโอเคฮะ
อืม หอมมากเลยครับ
อ่าถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าไปซื้อนะ
จตุคามเรามีถุงมือรังสีหรือยังอ่ะเราเอายาแก้เค็มไปคุยกับไอ้ฮานผู้อกหักยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับชีวิตเนี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตสแกนตัวหน่อยนะ
โอเคครับ
โอ้โหยาติดเค็มก็ยังไม่นี่โอเค
แล้วมันต้องทำไงครับพี่ยาติดเค็มอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปคุยจะได้ถุงมือมาไว้ทำงานได้ฟรี
โอเคครับ อืม
อันนี้ซื้อเครื่องมือสื่อสารก่อนหนึ่งหมื่น
ขอบคุณนะครับง่ายๆขอบ โอ้โหเชี่ยมันให้กูสามหมื่นเลยเหรอวะ เชี่ยเป็นคนละ
แล้วก็ซื้อบัตรเข้าหลุมที่อยู่ข้างๆรองเท้าอ่ะก่อนอันหนึ่ง และอีกหนึ่งหมื่นเราเก็บเอาไว้หรือเราจะซื้อทำงานต่อเลยก็ได้แต่ว่าเราเก็บเอาไว้ก่อน จะแนะนำให้ทำสองงานนี้ก่อนแล้วก็ไปขาย
บอกเข้าหลุมมาไหนครับพี่บอกเข้าหลุม
บัตรเข้าหลุมสีแดงที่เขียนว่าบัตรเข้าหลุมฝั่งซ้ายของรองเท้าเห็นไหม
โอเคครับ
เห็นปะ
โอเคครับเหลือหนึ่งหมื่นครับ
โอเคเก็บไว้ก่อน
ครับ
แล้วทีเนี้ยถ้าเราอยากทำงานที่อื่นอ่ะเราก็ค่อยมาซื้อของแต่ละอย่างที่นี่ตามพวกร้านค้าตะกร้าสีเขียวเข้าใจปะ
เฮ้ยแต่คนนั้นออกตัวออกตัวแทนให้ผมแบบแรงมากเลยนะ
ก็ ทำไมไม่ให้เขาซื้อไปหมดเลยอะคะของหนึ่งหมื่นของ
ตบทำเขาทำไมอ่ะเธอ
ไม่
ทำงานอะ
พี่กดตังมาไม่ครบพี่ให้เขาไปสามหมื่น มันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ประมาณหกหมื่นมั้ง
ขาดเท่าไหร่ ขาดเจ็ด
เอาตำรวจเขาช่วยเขาเขาเลย
ใช้ประมาณเจ็ดหมื่นอะ
ใช่ไหมพี่ให้ไปสามหมื่น
เขาขาดเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลินให้เพิ่มมัน
การเดียนเหรอ
อีกสามหมื่นน่าจะพอ
อ่าเลขกระเป๋าอะไรอะคุณจตุคามผมจะเอาอาหารไว้ให้ด้วย
สองทีอ่ะพี่ อะไรวะ
เคลินให้ไปแล้วสามหมื่นนะคะ
โอ้ ขอบคุณครับโอ้ยอย่างนี้
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาซื้อนี่ก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำต่อ
อ่าเข้าไปซื้อของ
ขอบคุณมากครับพอพอดีผมเป็นเอ่อมาจากดาวโลกแล้วพอดีเชื้อสายเป็นฝรั่งครับ
เออ <laughs> อ๋อไม่เป็นไรค่ะพอดี
นิดนึงครับนิดนึงอย่างนั้นอย่างนั้นปัด
เออนิดนึงนิดนึงไปแล้ว
อย่างนั้นปัด ปัดปัดความไอ้นี่ผมเลยนะยังไงผิดธรรมเนียมผมนะ อย่างนี้ผมต้องไปคุยกับที่บ้านยาวแน่เลย
<laughs> ไม่ได้
นิดนึง
ไม่ได้เราเราไปซื้อของก่อน
ว่าไงครับว่าไง มันเหมือนกันหมดครับทุกงานเลยแต่ส่วนใหญ่เขาจะวนลูปกันเขาจะทำทุกงานนะ
อ๋อทำทุกงานแล้ว
อุ้มอะไรแล้วมึงตบ
ใช่
แล้วไอ้ถุงมืออันนี้คืออะไรถุงมือ
ทำไมเนี่ยกูปวดหัว
ถุงมือเริ่มจากกระเป๋าสีชมพูครับ
ไอ้ถุง
ถ้ากระเป๋าสีส้มคือเข้าบัตรอ่าเข้าหลุมแล้วก็กระเป๋าสีฟ้าอันนั้นจะเป็นเข้าอุกกาบาต จตุคามจตุคามซื้อบัตรเข้าไอ้นี่นะเข้าอ่าอะไรวะเข้า
ครับ
เข้าหลุม
เขาเรียกเข้าเข้าไม่เข้าหลุมซื้อแล้วเข้าเข้าอุกกาบาตจตุคามซื้อเข้าอุกกาบาต
แล้วโทรศัพท์นี่ต้องซื้อไหมครับ
โทรศัพท์ต้องซื้อครับถ้าเราเอาไว้ใช้ติดต่อคนอื่นนะหรือว่าเราไปเล่นทวิตเตอร์
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ ซื้อที่มันเป็นเหมือนที่ดูดไอ้เนี่ย
ก็คือของหนึ่งหมื่นอะ
ที่ดูดขี้อะเห็นป่ะฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายสุดแถวที่สองหน้าตาบุหรี่อะครับ
ที่ดูขี้วัวเหรอ
อ่ามันเป็นที่ดูดขี้เอเลี่ยนครับ
โอ้โห ผมต้องไปเก็บขี้เอเลี่ยนใช่ไหมครับเนี่ย
มันมันเขียนว่าที่ดูดขี้อวกาศครับ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็
ซื้อซื้อบัตรหนึ่งหมื่นจนถึงบัตรปราบผีอะ
บัตรบัตรอะไรนะครับ
ใช่ใช่ต้องซื้อตั้งแต่อันแรกเลยจนถึงบัตรปราบผี
อ่าแล้วก็ซื้อไอ้นี่ด้วย ซื้อที่เป็นเครื่องเหมือนเครื่องเจาะสีฟ้าที่เป็นหัวสว่านสีกลมๆอ่ะ
ต้องยิงเลเซอร์
อ่าเครื่องยิงเลเซอร์
เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ใช่รังสีนี่คือไหนนะ
ลองรองเท้าแตะ
ยิงเลเซอร์ครับ
หินอะ
รังรังสีนี่คือไหนถุงมืออะ
ที่ รังรังสีอะไรอ๋อถุงมือรังสีไม่ต้องซื้อนะเราลง
ถุงมือ
ผมมีแต่รังมดแดงครับพี่
ดาวมา เราเราจะได้ฟรีเราเอายาติดเค็มไปคุยกับฮานะครับเราจะได้ถุงมือฟรี
ไม่ไม่ มันมันมันทำงานที่ไหนครับ
อ่าถุงเราจะได้ฟรีเราเอายาติดเค็มไปคุยกับฮานะครับเราจะได้ถุงมือฟรี
ไม่ไม่ มันมันมันทำงานที่ไหนครับ
อ่าถุงมือใช่ไหมกระเป๋าสีชมพูครับมุมขวาข้างบน จตุคามตอนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะ
ครับพี่ ผมหายร้องแล้วครับโอเคครับผมหายร้องแล้วครับ
ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์ ก็ต้อง บัตรปราบผีเลื่อนลงมาล่างสุดเลยฝั่งซ้าย
แล้วทำไมมึงไม่ซื้อให้กูหมดวะเนี่ยกูเหนื่อยใจกับมึงนะ ต่อยแม่งกกหูดิซะปะ
เราต้องไปเราต้องเราต้องไปขวาล่างก่อนแล้วก็ขึ้นไป
ใช่ครับเราเรียงแต่จริงอ่ะผมแนะนำให้ซื้อบัตรเข้าหลุมครับไปกระเป๋าส้มก่อนแล้วก็ไปกระเป๋าชมพูแล้วก็เรียงไปครับ
อืมผม
ใช้เงินประมาณเจ็ดหมื่นได้ครับซื้อของทำงานทั้งหมดทุกงาน
อ๋อโอเคครับผมเข้าประเทศมาผมยังไม่รู้เลยเลย
แคป อะไรวะ
เราซื้ออะไรไปบ้างแล้วตอนนี้
แคปชุนน้ำคืออะไรวะ
ไม่ซื้ออะไรสักอย่างเลยครับ
กล่องอาหารคืออะไรวะ
มีแค่รังเอรังสีอย่างเดียว
ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสแกนตัวหน่อยนะ
แคปซูลอาหาร คืออะไรวะเนี่ย
อ๋อเงินเราหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้กดมาครับ
เอางี้ อ่าเดี๋ยวรอรออยู่นี่กันนะรออยู่นี่กันก่อนจตุคามรออยู่นี่ด้วยจตุคาม
เออผมกลัวครับพี่ผมไปด้วย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอยู่กับคุณเอออยู่กับเจ้าที่ผู้หญิงก่อนเดี๋ยวผมมา
โอเคครับ พี่ครับพี่ครับอุ้มผมไว้หน่อยได้ไหมครับ
ครับผม เออ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงไปกด
สักนิดนึงครับ
อ่ะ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 เอามา
ตังค์มาให้
ยัก
อันนี้ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย ฮัลโหลอยู่ไหม
เออผมชื่อว่าเจ้าเก่งครับ
อะไรนะ
เจ้าเก่ง
เจ้าเก่งโอเค
ใช่
เพิ่งเข้ามาหรือเปล่าหรือว่ามานานแล้ว
ใช่ ใช่ครับเพิ่งเข้ามาเมื่อห้าอาทิตย์ที่แล้ว
ก็
ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญนะครับผม
ไม่ใช่เพิ่งแล้วเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก๊อตโบ๊ทขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะ
ก็มานานแล้วแหละนะ
นานเหรอ
ครับขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนเลยนะครับ
นานก็ได้ครับ
<laughs> แล้วไปเอารถใครมาขับคะนะ
ขโมยเข้ามาครับเห็นมันขึ้นได้ก็ขี่
รถคุณ
ขอบคุณนะครับสำหรับไบ
ขี่มาเลย
ขโมยผิดนะผิดกฎหมายนะ
โพล
คุณตำรวจเอาไปคืนเขาก็ได้ครับผมไม่เห็นเจ้าของมันอยู่อะครับ อ่ะผมผมแบบเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับผมมันเป็นยังไง
คือผมเดินมาอย่างนี้นะ
ครับ
มาผมเดินมาปุ๊บ
ครับผม
ผมมองผมผมเดินวนรถสองรอบผมเดินอย่างนี้เลย
อือฮึ
ผมก็วิ่งก่อน
ผมก็
อือ
พอ
อธิบาย
ฮึ
สักพักมันไม่มีคนผมก็
ละเอียดเนาะ
อือฮึ
แล้วก็มองมองมองซ้ายมองขวา
ผมก็ขึ้นมาเลยแล้วก็เอามา
ใช่
แล้วผมก็ไปเลยครับ
เลย
ตำรวจก็บอกดีว่าว่าเดี๋ยวผมก็จะจับ
มานี่มามานี่ การเดียนครับการเดียนการเดียน
การเดียนค่ะ
มันคือ step
เรียก จีดีก็ได้ครับเรียก
เออการเดียน
จี ดี ก็ได้ครับ
มันเป็นมันเป็น step ของผมครับ
มานี่มานี่มานี่เข้ามาข้างในจตุคามด้วย
การเดียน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 
พี่วิน
เอาจตุคามเข้ามานี่
การเดียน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 
พี่วิน น้องไปขโมยรถคนมา
ใช่เหรอ
การเดียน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 การ
เออ
รถไข่ไว้เช็คชื่อกันเลย
เดียนการเดียน
ไปเช็คคนเลย
การเดียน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 
เฮ้ยรถสกาสกามใจดีอยู่แล้ว
โอเคโอเค
แต่ระวังมันรู้ตัวนะมันทุบเลยนะ
อืม
การเดียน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 
โอเคเอ่อเรามีอะไรบ้างแล้วตอนนี้จตุคาม
ไหนเรียกเรียกขอสแกนหน่อยนะคะ
จตุคามเพิ่งเข้าดาวจริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
มึงมาดูซ่วมแล้วเหรอ
อ๋อผมผมซื้อมาเออพูดได้ไหมครับผมซื้อมาครับใช่
อ๋ออ่าซื้อซื้อผ่านนอกโลกมาสั่งแบบว่าจึ๊บเข้ามา
ใช่ครับ ใช่
คนคนนี้ไม่มีตังค์เลยอ่ะเขา
นี่พี่กดมาให้แล้วพี่กดมาเผื่อแล้ว
โอเค
ผมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ให้เรียนเอารถไปคืนเขาไหมอ่ะ
จตุคามได้เปล่าเลย
เออ สองสี่ห้าครับสองสี่ห้าครับ
ไม่เดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยว
เหี้ยใจดีจังวะ
โอเคเดี๋ยวซื้ออันนี้อีกอันนึงไอ้ที่มันเป็นรองเท้า เราซื้อที่เป็นรองเท้า
โอ้โหแล้วมึ สักทีละกันโอ้โทษครับโทษครับโทษครับ
เห็นไหมที่เป็นรองเท้า
นี่น่าจะโดนลั่นโดนหน้านะ
รองเท้าแตะเตะหินอะ โอเคเรากระเป๋าอะไร สองหกแปดปะ
ไม่อ่ากระเป๋าสองหกแปดครับ
พี่ครับพี่มานี่หน่อย
โอเคเรามาซื้อของตามนี้เลยนี่ผมให้กันไปละ
พี่ผู้หญิง
ถุงมือไม่ต้องซื้อนะ
ซื้อเอาซื้อไล่ให้หมดเลยใช่ไหม
ซื้อตั้งแต่ที่อ่าตั้งแต่ที่ดูด แล้วก็ที่เครื่องยิงเลเซอร์ แล้วก็บัตรสีแดงสองอันแล้วก็รองเท้าแล้วก็บัตรปราบผี ส่วนวิทยุกับอ่าไอ ไอที่แผ่นบันทึกกับขวดไม่ต้องซื้อนะ สุดที่บัตรปราบผีนะ
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ
ขอเช็คหน่อยนะ
ไม่อย่างนั้นล่ะเรามาอีกโลกหนึ่งถูกต้องปะเราก็เปลี่ยนเป็นหน้าแก่ดิถูกต้องไหมครับคนดูใช่ปะ
โอเคเราจะมีเจ็ดงานทีนี้เราก็ไล่ไปเลยกระเป๋าคือจุดเก็บส่วนที่เป็นรูปรถบรรทุกคือจุด
เพราะว่าคือเรามาเปลี่ยนอีกโลกหนึ่งถูกต้องไหม
process นะครับแล้วเราก็
พี่ผู้หญิงครับ
ครับผม
มาขายกลางเมืองจะเป็นรูปวงกลม
มานี่ครับ
รูปวงกลมเอ่อเห็น
อ่าผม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 ให้ผมให้พี่ดูชื่อผมได้เอาไหม
ครับ โอเค
แต่พี่อย่าไปบอกใครนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
นี่ผมให้ดูเลย
คุณบัน
คุณบุญครับเดี๋ยวผมต่อยเลย
<laughs>
โทษทีครับพี่ผมเป็นคนใจร้อน
โอเค ขอโท ษ เราขอโทษ
มัน
<chuckles> เห็นได้ยินพี่เรียกบันน่ะ เราก็เลยติดเรียกบันไปด้วย
อ๋อ
โอเคคุณบุญ อืม งั้นจะเรียกว่าบีบีแล้วกันนะ
ได้ครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
โรลีนค่ะ
แล้วเป็นไงมั่งครับเรื่องความรักพอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหมผมคือกามเทพนะ
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรค่ะความรัก
ใช่ครับผมผมรู้จากที่รู้มาผู้หญิงผู้ชายมันชั่ว
ระวังตัวด้วยนะเอารถเข้าไป
ผู้ชายมันคงทิ้งผู้หญิงดีๆไป
<laughs>
<laughs> เจอเจอ
อ๋อ
ไปเสร็จแล้วเราอะ
โอเค
โอเคครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยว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 
ชื่ออะไรนะคนเนี้ยชื่ออะไรนะ
เดี๋ยว เออ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเจ้าเก่งครับ
เจ้าเก่งเจ้าเก่งเดี๋ยว
เจ้าเก่งเจ้าเก่งผมว่าเดี๋ยวเจ้าเก่งผมให้ยืมรถผมดีกว่า
ติดติดไป
เออเดี๋ยวผมให้ยืมรถผมเดี๋ยวไปยืมรถเขาแล้วเดี๋ยวอันตรายผมกลัวคุณจะ
ติดไปกับไอ้นี่ดีกว่า ครับ
อืม
คน เอ่อสุดหล่ออย่าเรียกว่า
พาไปเลยก็ได้ไหม
สุดสุดหล่ออย่าเรียกว่ายืมนะครับ
จะพาไปเลยไหมหรือจะเอากลับไปคืนซีที
เรียนว่าไปคืนเขาดีกว่า
ได้ได้ได้ไป